สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูงานซ่อม Inverter on Grid จากค่าย เจ เอส แอล นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น พันห้าร้อย ที แอล นะ เดี๋ยวเผื่อใครยังไม่เคยเห็นไส้ใน เดี๋ยวพามาดูไส้ในก่อนนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการติด Error ไม่ run นะครับ นี่ไส้ในก็ค่อนข้างแน่นนะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับไส้ยี่ห้อนี้แน่นกว่าเจ้าตลาดบางรุ่นอีกนะ อ่า นี่เห็นไหมนะครับ แกน boost ต่างๆนะครับ มี สาม แกนนะครับ low pass filter นะครับ นี่ก็มีหลายตัวพอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าแน่นหนามาก capa อีก หก ลูกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ห้าร้อยหกสิบ ไมโครฟารัดนะครับ แน่นๆ จุกๆ อ่า นี่เป็นระบบ power supply นะครับ เป็น power supply แยกบอร์ดมาแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของ inverter on grid แบบคร่าวๆกัน ต้องย้ำว่าแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าเชิงลึกจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันดับแรกนะครับ ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องบอกว่า inverter on grid เนี่ยบางรุ่นจะใช้ไฟเลี้ยงระบบจากฝั่งแผง บางรุ่นก็จะใช้ฝั่ง grid หรือว่าฝั่ง เอ ซี ถ้าใช้ฝั่งแผงนะครับ ไฟที่เข้ามาจากฝั่งแผงก็จะเข้ามาที่ระบบภาคจ่ายไฟด้วยนะครับทำให้พอมีไฟมาจากฝั่งแผง ภาคจ่ายไฟก็จะทำงาน ตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมา แล้วก็รอ sync กับ grid การไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับไฟฝั่งแผงเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็มาผ่าน low pass filter ตรงนี้นะครับ เข้าสู่อุปกรณ์ ไอ จี บี ที รอ switching ตรงนี้เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ จี บี ที คู่บวกกับไดโอด fast diode หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เข้าแกน boost ตรงนี้เขาระบุไว้แกน boost สองกิโลวัตต์นะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับ boost แรงดันไฟที่มาจากแผงเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ boost ขึ้นให้ใช้งานได้ ก็อาจจะราว สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์ อะไรก็แล้วแต่ตามแต่วงจรนั้นๆออกแบบมานะครับ ก็เรียกได้ว่ามัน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 อยู่ที่คนออกแบบว่าจะให้ boost ขึ้นกี่โวลต์นะครับ โดยหลักการทำงานของมันถ้าเป็นอ่า inverter hybrid off grid ทั่วไป inverter พวกนั้นก็จะ boost ขึ้นเป็นประมาณ สี่ร้อย โวลต์ประมาณนั้นนะครับ แต่วงจร on grid อันนี้มันซับซ้อนเกินไปนะครับ เกินกว่าที่ผมเข้าใจนะ ไม่แน่ใจว่า boost ขึ้นเท่าไหร่ เอาเป็นว่ามัน boost ขึ้นโดยใช้แกนตัวนี้สวิตช์ด้วย ไอ จี บี ที นะครับ จากนั้นก็ออกจากแกนก็มาผ่านไดโอดนะครับ ก็เหมือนหลักการ boost buck converter ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาเข้า capa สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ จากนั้นไฟก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้แหละ ไฟที่มาจากแผงกองกันอยู่ capa ตรงนี้ รอสวิตช์ sync อีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้ ไอ จี บี ที ฝั่งนี้เห็นไหม พวกนี้ก็จะ ไอ จี บี ที เหมือนกัน ชุด อ่า หนึ่ง อ่า ชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองนะครับ ขับสองแกน boost แบบนี้นะครับ โดยการ boost จะต้องอ้างอิงกับสัญญาณความถี่ที่เข้ามาจากฝั่ง grid ตรงนี้ด้วยนะครับ Inverter on grid มันจะต้องทำการ sync phase ตรงนี้ด้วยนะครับ sync รูปคลื่นให้มันเข้ากันได้เป๊ะๆจากนั้นก็ Copy รูปคลื่นนั้นนะครับ มา สั่ง ไอ จี บี ที พวกนี้สวิตช์นะครับผ่านแกน boost ให้มันดันไฟนะครับ sync phase กันขนานกันออกไปได้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อทางนี้ดันออกนะครับ จากไฟที่เข้าฝั่งนี้กระแสก็จะวิ่งออกนะครับ โดยวิ่งออกเป็นรูปคลื่นรูปเดียวกันแบบเป๊ะๆเลย มันถึงจะ sync กันได้ ถ้าเหลื่อมกันนิดเดียวก็ช็อตเฟสชนเฟสก็ ไอ จี บี ที ระเบิดตูมตาม เพราะฉะนั้นแล้วหลักการทำงานของ Inverter on Grid ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับ เกินกว่าที่ผมจะอธิบายเชิงลึกได้นะความรู้เราก็มีแค่นี้แหละนะครับ รู้แค่ว่ามัน sync กันเนาะ โดยอาศัยหลักการ ถ้าเป็นเครื่อง microgrid เล็กๆนะครับ เขาจะเอาไฟเอารูปคลื่นความถี่ที่มาจากฝั่ง grid หรือหรือว่าฝั่งการไฟฟ้าเนี่ย เอาไป บิดเป็นรูปคลื่นเลย เอาไปสร้างรูปคลื่นพันเพื่อไปขับ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที โดยตรง แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง ออนกิต ขนาดใหญ่แบบนี้ สองถึงสาม กิโลวัตต์ขึ้นไป จะมีการทำงานที่ซับซ้อนกว่านั้น โดยใช้ตระกูลพวกนี้นะครับ เป็น เอ็ม ซี ยู หรือว่าระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ควบคุมนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่บอร์ด อย่างตัวนี้ก็เป็นบอร์ดอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นของ Inverter on Grid นี่ไหม มีตระกูลไมโครชิปต่างๆนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ต้อง ต้องประมวลผลกันเยอะแยะมากมายกว่าจะ sync phase กว่าจะให้ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น ดี ซี ไปขนานกับไฟการไฟฟ้าซึ่งเป็น เอ ซี ได้นะครับ กว่าจะ sync กันได้เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับ มันจะต้องกันองศาเฟสต่างๆ จะต้องตรงกันรูปคลื่นจะต้องตรงกันถึงจะขนานกันได้ไม่งั้นไม่งั้นก็เรียบร้อยนะครับอ่าพังพังหมดนะ อ่าเราจึงอ่ามันมันก็จึงเป็นเหตุว่าเราไม่สามารถเอา Inverter ทั่วไปไปขนานกับการไฟฟ้าได้โดยตรง มันจะต้องเป็น Inverter เฉพาะทางก็คือเป็นตระกูล on grid พวกนี้ถึงจะสามารถขนานกับการไฟฟ้าได้นะครับ Inverter ทั่วไปเราไม่สามารถขนานได้นะ เราเอา input เข้าไป แล้วก็จ่ายออกอีกช่องหนึ่ง ถ้าจะขนานได้มันจะต้องรองรับฟังก์ชัน on grid หรือที่เราคุ้นหูอีกชื่อหนึ่งก็คือฟังก์ชัน กิตไทอินเวอร์เตอร์ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอาหลักการคร่าวๆของ Inverter ระบบ on grid มาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ